ใช้ background Business Line ด้วยอ่ะ
อ๋อลืมเปลี่ยน
โอ้โห กำลังจะดีใจว่าแบบ
ล้อเล่นล้อเล่น
พี่จุ้ยอ่ะโอ้โหอ่ะไปเลยดีกว่าพี่หาตอนนี้ตลาดลบไปสิบสองจุด
ก็ตลาดร่วงเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นภาพที่สวยงามนะฮะเป็นภาพที่เราเนี่ยอยากให้เห็นอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ฝั่ง short นะฮะไปดูไปดูเซ็ตกันหน่อยนะฮะไปดูดัชนีเซ็ต
เนาะ
ล่าสุด หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด จุด เมื่อวานก็ทำได้แค่ rebound นะฮะวันนี้ก็น่าจะปิดปิดลบนะฮะไปดูภาพใหญ่กันหน่อย
ค่ะ
ภาพใหญ่เนี่ยเอ่อ week ที่แล้วเนี่ยปิดไม่ดีนะครับ นี่นะฮะ ปิดหลุดหนึ่ง หนึ่งหกห้าแปดนะฮะหลุดหนึ่งหกเจ็ดสี่เพราะนั้นเนี่ยภาพใหญ่ time frame weekly ไม่สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็
ครับ
ก็ถูกต้องแล้ว คิดว่าน่าจะถูกต้องแล้วนะ ที่เรายังเอ่อคงกลยุทธ์ขา short ใน Set ห้าสิบ Future เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบสอง ของเราต่อไปนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
เมื่อวานนี้นิดนึง เมื่อวานนี้มันเอ่อปิดที่แถวๆเกือบเกือบเก้าหกศูนย์
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งซึ่งซึ่งมันโดน trailing stop
อืม
นะฮะ trailing stop ของเราเนี่ยอยู่ที่เก้า เก้าเท่าไหร่เอ่ย
อืม
ขอเปิด ขอเปิดโพยหน่อย
ตำราโพยจดโพยไว้อย่าหยิบโพยผิดนะคะ <laughs> เดี๋ยวตัวเลขผิดไปด้วย
trailing stop นะอยู่ที่เก้าห้าแปดนะเมื่อวานนี้ปิดเหนือไป
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือใครถือ short ไว้เยอะ แค่แค่ลดสถานะเฉยๆนะฮะแต่เน็ตแล้วเนี่ยก็ยังเน็ตแล้วก็อยู่ฝั่ง
ค่ะ
short นะฮะอีกส่วนหนึ่งที่ผมมองว่าอืมเราควรที่จะ take profit ออกมาบ้าง เนื่องจากว่าค่ำคืนนี้เนี่ยมันจะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ
ค่ะ
ของสหรัฐนะซึ่งซึ่งคาดว่าเนี่ยอืมน่าจะออกมา drop ลงนะ นะฮะรอบรอบเดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ที่
เนาะ
แปดจุดห้า รอบนี้เนี่ยคาดว่าออกมาน่าจะอยู่สักแถวๆ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งมันก็พอดีเลยกับเมื่อวานเนี่ยที่มันไปเกี่ยว
ค่ะ
trailing stop เราขา short เพราะนั้นก็แค่ลดสถานะเฉยๆแต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เอ่อพลิกล็อกนะฮะก็คือโอ้โหออกมาสูงกว่า แปดจุดหนึ่ง
อืม
เมื่อเช้านี้ก็ฟังพี่ปิงอยู่เหมือนกันพี่ปิงบอกคาดน่าจะว่าจะโอ้ แปดจุดแปด นะฮะโอ้โหถ้า แปดจุดแปด มานี่ต้อง น้ำแดงพี่ปิงเลยนะครับผม นะฮะ
ชาแดงต้องมา
ขา short เราก็ chill เลยนะฮะเพราะว่าเน็ตแล้วเราก็ยังถือกันอยู่นะครับผม
ค่ะ อืม
อ่ะ
คือครับอยู่ครับ
ใช่ถัดมาเอ่อ option ก็ยังคงเหมือนเดิมให้คำแนะนำเหมือนเดิม ยังถือ long put แล้วก็ trailing stop ของเราคือ เก้าหกสี่ เมื่อวานนี้โดนโดนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแค่ลดสถานะเฉยๆ
ค่ะ อืม
นะฮะลดความเสี่ยง แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็ยัง
ค่ะ
net long put เหมือนเดิมนะครับผม
ค่ะอันนี้รวมถึงทองด้วยไหมพี่
อ่า อะไรนะครับ
ทองคำด้วยไหมอ่ะ
ทองคำ
อะ
ทองคำเนี่ย อืม คือต้องบอกว่าณช่วงนี้เนี่ย นอกเหนือจากดอลลาร์แข็ง
อืม
ยู เอส bond yield ขึ้นแล้วเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจก็คือ โอ้โห กองทุน เอส พี ดี อาร์ นี้ขายรัวๆเลย เมื่อวานนี้ก็ขายเจ็ดตันนะฮะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ขายหกตัน คือแต่ละวันที่ขายเนี่ยแบบเน้นๆแน่นๆทั้งนั้นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับขา short ทองคำในมุมผมเนี่ย คือเขาจะมี stop ที่หนึ่งแปดแปดสามนะครับ และมี trailing stop ที่หนึ่งแปดหกเจ็ด ซึ่งมันยังไม่โดน trailing stop นะ หนึ่งแปดหกเจ็ด เพราะฉะนั้นก็ยังถือ short คาไว้อยู่ได้นะ ส่วนเอ่อสำหรับนักลงทุนที่อยากจะเทรดเด้งแล้วก็ short นะฮะ เป้าหมายแรกเนี่ยมันมาถึงแล้วคือหนึ่งแปดห้าศูนย์
ค่ะ
นะฮะ ใครอยากจะจิ้มสักหน่อยไหมแถวนี้
ตรงไหน
แถวนี้ฮะแปดห้าศูนย์
<laughs> กำลังเล็งอยู่ตาม
คือแต่แต่แต่ว่านิดเดียวนิดเดียวนะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงคืนนี้ด้วยจะตัว ซี พี ไอ แล้วก็สมมุติสมมุติในกรณีที่ ซี พี ไอ เนี่ยมันออกมา
อืม
มาต่ำกว่าเอ่อ แปดจุดหนึ่ง เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันจะมีแนวต้านถัดไปเนี่ยที่หนึ่งแปดหกศูนย์
หนึ่งแปดหกศูนย์
ใช่ คือกรอบในการ rebound short อ่ะ คือตั้งแต่หนึ่งแปดห้าศูนย์ไปไปถึงหนึ่งแปดหกศูนย์ อันนี้ cover คืนนี้เลย คือถ้าสมมุติว่าประกาศออกแล้ว แล้วทองไม่สามารถดีดเหนือหนึ่งแปดหกศูนย์
ค่ะ
ก็คือก็คือ short
ครับอืม
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าสมมุติว่าเกินหนึ่งแปดหกศูนย์ไปก็ชะลอการ short
โอเคชัดเจนมีแผนไว้ให้เรียบร้อยไปอัปเดตตัว Single Stock Future หน่อยดีกว่าพี่เผื่อมีตัวไหนเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ดอลลาร์บาทก่อนไหมดอลลาร์บาทก่อนไหม
อ๋อได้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 ตามใจเลยค่ะ
ไม่ใช่หรอก เพราะว่าดอลลาร์บาทนี่ยังยังได้ตังค์อยู่
<laughs> โอเคงั้นขออันที่ได้ตังค์ดีกว่า
ก็ ยู เอส ดี Future นะครับ วันนี้ก็
ค่ะ
ยังอยู่ในแดนของการอ่อนค่า โดยเฉพาะค่าเงินบาทนะ ไม่ใช่ดอลลาร์ ดอลลาร์เนี่ยเขาแข็ง
ครับ
นะครับ ล่าสุด สามสิบสี่บาทหกสิบห้า สตางค์ครับผม ขา long ยู เอส ดี Future Stop Loss ยังอยู่ที่เดิม สามสิบสี่บาทสามสิบสาม สตางค์นะครับ
สิ ครับ
ส่วน Single Stock Future ตัวที่เหลืออยู่
อืม
แล้วแล้วคาดว่าน่าจะไม่เหลือ
คาดว่าจะไม่เหลือ
ก็คือไทยออยล์ครับ
โอ้
อ่ะไทยออยล์เนี่ยเหลือตัวสุดท้ายละที่ยังไม่โดน stop แต่ว่าวันนี้เนี่ยดูอาการแล้วมันมีความเป็นไปได้ว่าจะโดน
ค่ะ
trailing stop ที่ ห้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า นะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าหลุด ห้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า เนี่ยก็ออกก่อนครับผม
อืมหลุดออกก่อนนะมีตัวเดียวเหรอ
ครับ ขา long มันมีตัวเดียวครับผม
อืม
มีตัวเดียว แต่มันมีตัวที่เราที่พี่ม่อนถามเมื่อวันวันจันทร์
ค่ะ
เอ๊ะว่าว่ามีตัวไหน short ไหม
อี เอ
ใช่เออก็มี อี เอ อ่ะที่ short อ่ะ
<chuckles>
stop แปดเก้าห้าศูนย์
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มี trailing stop ที่ trailing stop ที่แปดสิบห้าบาทห้าสิบ
แปดสิบห้าบาทห้าสิบ อี เอ
นะครับ แล้วก็รู้สึกจะมีกัฟอีกตัวมั้ง
กลับด้วย
แต่กัฟเนี่ย stop loss อาจจะไกลนิดนึงนะฮะ stop เนี่ยอยู่นู่นเลย สี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า
โอ
นะฮะ
้
แต่ว่ามี trailing stop อยู่ที่ สี่สิบหกบาทเจ็ดสิบห้าครับ
สี่สิบหกห้าค่ะ ครบ มีไหมกำลังเล็งอยู่
อืม
เค ซี อี
J เจ เอ็ม ที อ่ะ เจ เอ็ม ที เนี่ย
ค่ะ
ก็ อืม ก็ ก็ ก็ยังไม่ดีนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าจะ short ก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่ว่ามัน มันร่วงมาสักระยะหนึ่งละ คือจุด short น่ะ
อืม
ก็ควร action กันตั้งแต่หลุด แปดสิบห้าห้าสิบ ซึ่ง ซึ่งที่เราคุยกัน เจ เอ็ม ที เป็นหนึ่งตัวที่เราคุยกันเมื่อคอร์สที่เราคุยกันวันเสาร์
อ่าค่ะ
ใช่เจ้าตัว เจ เอ็ม ที ซึ่ง ซึ่ง โอ้โห วันนี้เขาก็หลุด low ต่อ เพราะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ ที่ short กันตั้งแต่ต้นสัปดาห์ stop เจ็ดสิบแปดบาทยี่สิบห้า ครับผม
ค่ะเจ็ดสิบแปดบาทยี่สิบห้าค่ะ
ครับ หมดแล้วครับ
แล้วราคาน้ำมันเป็นไงบ้างอะพี่
น้ำมัน
อืม
ผมให้ดูภาพใหญ่ก่อนแล้วกันราคาน้ำมัน
ได้ค่ะ
นี่คือภาพ time frame weekly ของน้ำมันนะครับ
อืม
สัปดาห์นี้เนี่ยนะถือว่าร่วงลงมาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะฮะ เอ่อ ด้วย ด้วย ด้วยเหตุผลว่า อืม ธนาคารกลางต่างๆ มองว่าเศรษฐกิจจะถดถอยนะ โดยเฉพาะ บี โอ อี ที่ ที่ออกมาพูดนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของจีนยังคงล็อกดาวน์ค่อนข้างยาวนานอยู่พอสมควรนะฮะ
อืม
มันก็เลยทำให้สัปดาห์นี้เนี่ยราคาน้ำมัน drop ลงมานะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าการ
ค่ะ
drop ของราคาน้ำมันเนี่ยนะฮะ ปิดสัปดาห์ปิดวันศุกร์เนี่ย ไม่ควรต่ำกว่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
นะฮะ อ่า ไม่ควรต่ำกว่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง เหรียญ
ค่ะ
เพราะ เพราะถ้าสมมติว่าต่ำกว่า มันจะทำให้ภาพใน time frame weekly ของน้ำมันดูไม่ดีเลย
อืม
มีโอกาสแบบหลุด หลุดได้ถอย ถอยมาในระดับต่ำกว่า เก้าสิบห้า เหรียญได้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือภาพ weekly ส่วนในภาพเล็กๆ time frame daily เนี่ย ก็ถือว่าเมื่อ เมื่อวันจันทร์มีแรงขาย ค่อนข้างเยอะเห็นไหมฮะแท่งค่อนข้างใหญ่แล้วก็ปิดหลุดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสองเหรียญเจ็ดสิบเยน นะครับเพราะฉะนั้นมันทำให้ภาพ time frame daily อ่ะไม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าทางด้านล่างเราอาจจะมองว่าโอ๊ยเก้าสิบห้าเหรียญน่าจะเอาอยู่นะครับแต่ว่าเอ่อชุดเด้งขึ้นมาเนี่ย มองไม่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะเด้งนะฮะ
อืม แต่ไม่ดี
ใช่
โอ้ แย่จัง อ่ะ ไม่เป็นไร ทีนี้เราไป ตอบคำถามหุ้นพี่ๆนักลงทุนดีกว่า เนอะ เพราะว่าบรรยากาศตลาดแบบนี้น่าจะมีหลายท่านที่แบบอยากรู้ว่าหุ้นที่เรามีอยู่เนี่ย เอายังไงต่อดีนะ ไปกันที่ท่านแรกพี่เขาถามมาถึงตัวบ้านปูเลยค่ะ
บ้านปู ให้ดูภาพใหญ่ก่อนนะฮะภาพใหญ่เนี่ยคือถ้ามองว่า ถือลงทุนรับความเสี่ยงได้เยอะหน่อยนะฮะก็ ภาพใหญ่มันมันถือว่าดูดีนะชุดที่ย่อลงมาของสัปดาห์นี้เนี่ยยังมองว่าเป็นเพียงแค่ชุดย่อตัวเฉยๆ นะฮะตราบใดที่ย่อลงมาแล้วไม่หลุดสิบบาทแปดสิบน่ะ
ค่ะ อือฮึ
ก็ก็ถือว่ายัง ยังพอที่จะได้ลุ้นอยู่ส่วน time frame daily
ค่ะ
นะครับ time frame daily จุดที่เขาไม่ควรหลุดก็คือเนี่ย สิบเอ็ดสามสิบ
สิบเอ็ดสามศูนย์
ใช่ครับ
ค่ะพี่ ต่อไปเป็นตัว ซัสโก
ซัตโก้
ครับ
ซัตโก้โอ้ก็ถือต่อไปครับ
ต่อนะ
Stop loss สามบาทสี่สิบสอง
ค่ะ ซัสโก ต่อไป ที อาร์ ซี
ที อาร์ ซี มีชุดกับตัวเล็กๆชุดนี้ของสัปดาห์นี้นะฮะ เอ่อเพราะนั้นภาพของเขาก็ก็ดูดีนะในภาพเล็กๆ time frame daily ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องต้องต้องใช้ความกล้านิดนึง
ค่ะ
นะฮะย่อลงมาซื้อแล้วก็มีจุด stop loss ที่สามสิบเอ็ดตังค์ อันนี้ภาพใน
อืม
time frame daily ขอเช็ค weekly นิดนึง
ค่ะ
อ่ะ weekly ก็ไม่ได้ ผมมองว่า weekly ไม่ได้เสี่ยงอะไรมาก
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเอ่อ มีรับสำคัญแถวๆสามสิบตังค์นะฮะแล้วก็เอ่อในแง่ของราคาเนี่ยมันก็ยังอยู่ในกรอบทางด้านบน ซึ่งคำว่ากรอบทางด้านบนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ทางด้านบนนู้นน่ะไม่ใช่ได้อยู่แบบบาทกว่าอะไรเงี้ยคือมันมันอยู่
ค่ะ อ๋อ
กรอบบนก็จริงแต่ว่าขึ้นมาจากทางด้านล่างครับผม
โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปตอบคำถามทาง YouTube บ้างดีกว่า ตอนนี้รับชมกันอยู่ สามร้อย กว่า ถามมาถึงตัว เดี๋ยวนะ เอส ไอ ซี ที ค่ะ S I C T
เอส ไอ ซี ที มีลักษณะของการซึมซึม
ค่ะ
ซึมลงแบบนั้นไม่ไม่ไม่สวยไม่สวย
ไม่สวยนะ
นะฮะ ไม่สวยเพราะว่ามันอาจจะซึมแล้วแบบ ไม่ไปไหนเลยอ่ะกินระยะเวลานานแบบนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อย
ค่ะ
work เท่าไหร่
อืม อ่ะพี่จูแล้วทาคุนี้ล่ะคะ
ถ้าคุณนี้ อันนี้ชื่อหุ้นใช่ไหม
ใช่ ชื่อเหมือนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยปะ คุณเคย <laughs> อาหารญี่ปุ่น <laughs> ยิ้ม
นั่นน่ะสิ
ยิ้ม
ก็ก็เอ่อเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเล็กๆอยู่เหมือนกัน สามารถเบรกเหนือบาทแปด่สิบสอง
คะ
แล้วก็วันนี้บวกต่อมาพร้อมกับ volume
ครับ
เพราะฉะนั้นภาพก็ยังถือว่าได้ลุ้นนะฮะ stop บาทเจ็ดสิบหก
อืม
อันนี้คือใน time frame daily พอมาดู weekly
ครับ
weekly ก็ ก็ยังไม่ได้มีเลสยังไม่มีอะไรเสียหายนะ แต่ว่า วัวท้ายสูงนะครับ อันนี้บอกไปก่อน
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
ก็ก็อย่าเทรดกันเยอะครับ เทรดกันน้อยๆโวเขาสูงอยู่แล้วครับ
อืม ไปดูตัวนี้บ้างดีกว่า ปตทสผสผ
สผโอ้วันนี้เคยชั่วหน่อย
ครับ
ตรงที่ว่า เมื่อวานนี้มีความเสียวอยู่เหมือนกัน ลงไปโลร้อยสี่สิบแปดแต่สุดท้ายเนี่ยกลับ
อืม
เอ่อปิดไม่ต่ำกว่าร้อยร้อยสี่สิบแปดห้าศูนย์แล้ววันนี้บวกขึ้นได้เพราะนั้นเนี่ยสำหรับสผเนี่ยถือว่า
ค่ะ
ถือว่ายังได้ลุ้นอยู่ แล้วก็ให้ดู
ได้
stop ที่ร้อยสี่สิบแปดบาทห้าสิบครับ
ได้เลย ต่อไปค่ะ เป็นตัว ซี เค
โอ้ยังไม่ซื้อครับ
อืม ไม่เอานะ ซี เค ไม่เอา บีกิมเอาไหม
ยังครับ
ไม่เอานะ เหมือนกันนะ เอ่อ ต่อไปค่ะ next เป็นไงบ้างคะ next N E X
ยังไม่ซื้อครับ
ไม่ซื้อนะ โห ไม่ดี เดลต้า
อืม
เดลต้า พี่เดล
คือเดลต้าเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเอ่อปิดที่สามร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะซึ่งหลุดสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
อ่าหลุดสามร้อยห้าสิบเพราะนั้นน่ะภาพ weekly ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่
ไม่สวย
แต่แต่ว่าเราสามารถที่จะจับจ้องเขานะดูเขา
ค่ะ
นะฮะดูเขาแต่แต่ยังไม่ยังไม่ซื้อนะดูเฉยๆ
ดูเฉยๆ จับตาดู ค่ะ แมคโครจะลงต่อไหมพี่จุ้ย
โอ้โหลุ้นยากครับผม
ฮะ ลุ้น
มีโอกาสร่วงครับร่วงต่อ
ค่ะ ค่ะ ลงต่อจ้า ต่อไปตัวของ แมคโคร เฮ้ย เมื่อกี้ถามไปยัง ถามแล้ว
นี่แมคโครแมคโครไม่ซื้อครับ
โอเค พี่สิตาลายเนี่ยคำถามเยอะมากเลยอะ ฟอร์ดค่ะ ฟอร์ด F O R T H ค่ะ
โอเค ฟอสมีเด้งกลับอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวขอดู weekly นิดนึง
อือหือ
โอ้โห
อาการมันเป็นยังไง
คือ weekly เนี่ยแท่งแท่งเนี้ยปิดแดงใช่ไหมฮะ แล้วก็ volume เยอะด้วย แล้วก็หางข้างบนเนี่ยค่อนข้างยาว
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยมันมันเป็นภาพไม่ค่อยดีสำหรับ time frame weekly
อ๋อ
นะครับอ่ะ
ค่ะ
weekly ไม่ค่อยดีแต่แต่ก็แต่มันก็ยังลุ้นเด้งนะ
อือหือ
ลุ้นเด้ง
ลุ้นได้
แต่ว่าอย่าไปคาดหวังเยอะ นะฮะ
ค่ะ
คือภาพของ time frame daily เมื่อวานนี้มันปิดเหนือ สามสิบเก้า เพราะนั้นเนี่ยมันก็ยังพอลุ้นเด้งได้
ค่ะ
แต่ย้ำนะว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ชุดเด้ง
อืม
อาจจะไปลุ้น new high ไปเลยเนี่ยอาจจะยาก เพราะว่าเพราะว่าชุดเด้งสังเกตนะฮะ ชุดเด้งนี้นะฮะ
ค่ะ
volume บางๆ volume บางๆ เพราะนั้นจะตามถ้าจะตามเนี่ย
อืม
stop สามหกยี่ห้า
ค่ะ
นะฮะเอ่อส่วนเป้าหมายเนี่ยก็อาจจะอยู่แถวๆสักใกล้ๆสี่สิบห้าบาท
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่าเนี่ย
เนาะ
ลองตัดสินใจดูครับ แต่ถ้าส่วนตัวผมก็ อืม ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่า นี่นี่
เนาะ
ใช่
ลองส่วนตัวพี่จุ้ยนะ
เฉยๆ
เฉย
แต่ถ้าบอกว่า ขอ
ๆอืม
ขอสักหน่อยอะไรเงี้ย ก็ก็ก็ต้องแบบ trading จริงๆนะ เพราะว่าหวังหวัง
<laughs>
high ไปเลยนะผมผมว่ายากนะ
ยากนะ
หวังว่า break high ใช่
โอเคอ่ะลองเลือกดู บี เอช ค่ะราคา บี เอช อืม
บี เอช
ปั๊บ
Time Frame Weekly ยังถือว่าได้ลุ้นนะครับ ยังโอเคอยู่สำหรับ
ค่ะ
บี เอช เอ่อรับสำคัญแน่นๆสำหรับ
ค่ะ
Weekly คือ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทห้าสิบ
ค่ะ
นะครับ ส่วน Daily
Daily
อืม Daily ก็พอตามได้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ให้ดู stop ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด
อือหือ ค่ะ นี่มีคนชมมาวิจุยเยี่ยมเลยอ่ะตอบทุกคำถามเลยอ่ะ อ่าปิดท้ายกันตัวนี้แล้วกันนะคะถามถึงตัวของ Jazz ค่ะ เก็บตรงไหนดีพี่
โอ้โห ไม่รู้ครับ
<laughs> ทำ
ไม่รู้เหมือนกัน
แบบนี้
ยังไม่เก็บแล้วกัน แต่แต่ไม่รู้จริง
เก็บนี้แหละ
ไม่รู้จริง
หัวไม่เอาเนาะ อืม อ่ะได้ได้ค่ะพี่จุ้ย วันนี้ขอบคุณพี่จุ้ยมากๆเลยนะคะถามตอบหุ้นรายตัวให้ด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
ครับยินดีครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากมากสวัสดีค่ะ ขอบคุณคำแนะนำจากพี่จุ้ยด้วยนะคะ พี่จรณเวชศักดิ์ศรีนะคะ จาก Oscillate Future นั่นเองนะ